สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับ ก็มาเยี่ยมยาม ที่อู่ช่างต้นเหมือนเดิมนะฮะสำหรับวันนี้นะครับ ความคืบหน้าก็ ของลูกค้าสายใต้นี่ไม่มั่นใจนะครับ25จะทันหรือเปล่านะครับ เพราะว่ามันเป็นงานละเอียดนะครับ นี่นะครับของพี่ดำรงนะครับ ทางสายใต้นะครับ เพราะว่ามันเป็นงานละเอียดนะครับ คือมันทำ นี่คือช่างต้นทำนะครับ เพราะว่า แก ดูความละเอียดของสีด้วยนะครับ จัดทรงอะไรด้วยนะครับ ผมมันก็อาจจะช้านิดหนึ่งนะครับ ไม่รู้จะทันหรือเปล่า ถ้า27 28นี่ยังไงก็ได้เนาะช่างต้นเนาะ ครับ27 28นี่ทันแน่นอนแต่25นี่ไม่มั่นใจ แล้วก็ของลูกค้านนทรีแดงก็น่าจะถัดไปเป็นสิ้นเดือนนะครับ เพราะ ว่าเรามาเร่งคันนี้ให้นะครับนี่ นะครับ นี่ครับของช่างต้นนะครับ เพราะว่าแกทำ ละเอียดนะครับ มัน ไม่ได้ทำแค่ผ่านๆนะ คือเอาสวยเลยนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ผมขอบคุณพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับ ที่ให้การติดตาม ทางช่องรถมือสองของเรานะครับ ช่องรถแท็กซี่ปลดป้ายสภาพที่สวยนะครับ นี่นะครับ ว่าทำคนเดียวนะครับผมนะทำคนเดียวนะครับ ทางของนนทรีแดงก็จัดทรงเรียบร้อยแล้วครับรอแต่ลงตีพื้นอีกรอบหนึ่งนะฮะก็เข้าพ่นสีเลยคันนั้นมันเรียบร้อยแล้วนะครับ ทำสีเสร็จก็พร้อมส่งเลยเพราะว่ามันรถมันจับระบบเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ เนี่ยของพี่ดำรงนะฮะผมกลัวไม่ทันนะครับ ผมนะครับ ว่าถ้าไม่ทันยังไงก็ค่อยว่ากันอีกที27 28นี่แหละครับผม นะครับ แสงแดดมันจ้านิดหนึ่งนะครับ ผมเพราะอยู่ที่กลาง ทุ่งนานะครับ ผมนะครับ แกทำให้ละเอียดนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้ทำแบบ อันนั้นนะครับทำแบบทุกขั้นตอนไปเลยนะครับกลัวออกมาไม่สวย ครับ จับรอยจับอะไรอีกนะครับ มัน นี่ก็จะไปอาบน้ำกินข้าวแล้วก็จะไปทางอู่ ช่างเนียบนะครับ เดี๋ยวจะมาแกะกระจกให้หรอก บ๊ายบาย ครับ เอาคันนี้เข้าก่อนนะครับ ที่แรกจะเอาของนนทรีแดงให้ก็พอดีน่าจะไล่ๆกันนั่นแหละครับ ผมเพราะว่ามันเป็นงานละเอียดนะครับ งานลอกสีนะครับ เพราะว่า ขั้นตอนมันก็เยอะอยู่นะครับ ไม่ถ้าเป็นรูปน้ำสาดมันเร็วอยู่นะครับ อันนี้มันลอกสีนะครับ เป็นงานลอกสีนะครับ พี่น้องนะครับ อาจจะช้านิดนึงนะครับ พวกพื้นอะไรข้างบนนี้ได้เตรียมหมดไว้หมดแล้วนะครับ คันนี้ของนนทรีแดงนะครับ ผมก็จัดเรียบร้อยนะครับ ก็รอ พวกพื้นอะไรนี่ได้หมดแล้วนะครับทรงอะไรได้หมดแล้วนะครับ รอขัดแล้วก็ลงสีอีกรอบหนึ่งนะฮะแล้วก็จับรอยรอยนี่จับไปแล้วนะเฉพาะตัวรถนะครับยังแต่พวกบันไดแล้วก็สเกิร์ตหน้าหลัง นะครับ โบยมันแห้งก่อนนะครับ กว่าจะได้นะครับ ก็ ค่อยมา ลงอีกทีนะครับ นี่งานลอกสีนะครับ ทั้งสองคันเลย คันที่อยู่ที่บ้านเมื่อคืนนี้ที่ผมรีวิวก็จะเป็นงานลอกสีเหมือนกันนะครับ ช่างต้นแกชอบลอกสี กำไรของผมนี่ไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับ ก็ขายไปเรื่อยๆนะครับ ไม่รีบนะครับ ผมไปเรื่อยๆ นะครับ อันนี้ตีพื้นแล้วนะจับรอยแล้วนะครับ ก็พรุ่งนี้ไม่รู้จะ พรุ่งนี้จะได้เข้าห้องพ่นหรือเปล่าไม่แน่ใจ มัน22 23ประมาณ26 27นู่นแหละเสร็จรถนะครับ ว่า งานลอกสีเนาะพี่เนาะนะครับ ต้องเข้าใจนะครับในการทำงานนะฮะของช่างด้วย นะครับ เรามาเร่งเขาก็ไม่ได้นะครับ เห็น ขัดทำคนเดียวนะครับ ผมสองคันเลยนะครับ ถ้ามีสองคนก็พอได้เร็วเร็วอยู่ครับช่างนิวเขาก็ ไปเอารถไปที่อู่ช่างเนียบนะครับ อีกคันหนึ่งก็ช่างหลุนก็จะมาลอกสีนะครับ ผมก็ให้ลูกน้องได้ทำงานไปเรื่อยๆนะครับ มีงานทำกันทุกคนนะครับ นี่ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ผมขอบคุณพี่น้องนะครับ ของพี่ดำรงนะฮะน่าจะวัน27 28นะครับ26 27 28นะฮะเสร็จแน่นอนนะครับ ถ้าพี่ดำรงมี ภารกิจที่จะไปเยี่ยมลูกชายก็น่าจะได้ไปก่อนละมั้งผมว่ารถนี่ส่งหลังแน่นอนแหละ ทั้งสองคันเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นงานละเอียดมากนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับผมพี่น้องนะครับขอบคุณ FC ทั่วประเทศนะครับ ที่ให้การ รับชมนะครับ ผมช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ วันนี้ก็จะไปที่อู่ช่างเนี่ยก่อนนะครับ ไป ดูรถของลูกค้าวังสมบูรณ์นะครับสระแก้วนะครับ แล้วก็ของทาง FC หนองคายนะครับสองคันที่อยู่ทางนู้นแล้วก็ของพี่นิยมนะครับ นี่นะครับ เห็นใจช่างเหมือนกันนะครับ ผมการทำงานนะครับ มัน มีอุปสรรคแล้วก็ กว่าสีโป๊จะแห้งนะครับ ผมเราทำลัดขั้นตอนไม่ได้นะครับ ทำคนเดียวสองคันนะครับคือได้ขนาดนี้ถือว่าสุดยอดเลยนะครับ นะครับ ของเกียร์จัดบันไดนี้แน่นเปี้ยเลยนะครับ ผมไม่ต้องห่วงแน่นหนานะครับ เป็นงานลอกสีนะครับ บางๆเลยนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ผมไว้คลิปนี้คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ ผมขอบคุณพี่น้องทุกท่านเลยนะครับ ที่เข้ามา รับชมนะครับ ท่านใดสนใจก็ยังนะครับยัง2คัน3คันนู่นแหละนะครับ ที่ยังไม่มีใครจองนะฮะราคา 149,000 2คันแล้วก็ 169,000 1คันเป็นงานลอกสีนะครับ นะครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้านะครับ ผมจะอัปเดตให้พี่น้องชมเรื่อยๆนะฮะขั้นตอน สำหรับการตีพื้นก็ของทางพี่นี่ของพี่ดำรงก็นะครับ คือบางครั้งมันถ่ายลงไปในช่อง YouTube นะครับ ก็จะมีผลเหมือนกันนะครับ เพราะ เขาจะว่าเราลงภาพเดิมๆนะฮะก็ต้องรอดูขั้นตอนตอนที่เสร็จนะครับ ต่อไปนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ ผมขอบคุณครับ